ตอนนี้เราก็เสริมแหนบให้กับรถรีโวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะฮะเราเพิ่มแหนบ 20 มิลเข้าไป ข้างละ 3 แผ่นครับนะฮะ ถอดแหนบของชุดเดิมออกนะครับเพื่อจะรับน้ำหนักประมาณสัก 3 ตันนะฮะ ใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนะครับ ทางด้านท้ายกับทางด้านหน้านะครับเราทำการดัดแหนบให้เพื่อจะให้รับไวขึ้นนะครับเนื่องจากรถคันนี้นะครับใส่แหนบชุดบนมาเยอะนะครับ เราก็ทำการดัดแหนบขึ้นมาช่วยรับให้นะฮะเดี๋ยวปล่อยรถลงมาเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับส่งแหนบกันนิดนึงนะฮะทางด้านหน้าก็มีการดัดแหนบหน้าขึ้นด้วยนะครับเพื่อให้หัวแหนบไม่ต่ำแล้วก็เพื่อจะให้รับไวด้วยนะครับ แหนบชุดนี้ของเขานะฮะจะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 แผ่นนะครับซึ่งแหนบ 5 แผ่นเนี่ยเขาจะดันตัวรถลอยดังนั้นถ้าแหนบเราไม่ดัดขึ้นช่วยจะเหลือช่วงเด้งน้อยนะครับเราก็ทำการดัดขึ้นช่วยนะฮะ คันนี้เขาใช้โช้คออโต้พาร์ทครับแกน 20 มิลนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูส่งกันนิดนึงนะฮะ คันนี้ก็รถค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากระบะเขาค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ มีน้ำหนักพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับดูทรงกันนิดนึงนะ ด้านหลังเราก็จะให้รับไวกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าลูกค้าต้องการให้แหนบนั้น รับน้ำหนักได้ไวนิดนึง นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นใส่ของไม่เกิน3 ตันนั้นล้อติดซุ้มนะครับซึ่งของลูกค้านั้นรถเขาล้อจะติดซุ้มนะฮะ เราจะให้ดูนิดนึงครับ นี่ฮะ ช่วงเด้งช่วงห่างก็ยังมีให้นะครับรับน้ำหนักได้มากกว่าเดิม ซึ่งของเดิมเขาใช้แหนบบางนะฮะ แต่ตัวนี้ก็จะมีความ หนามากกว่าเดิมเป็นแหนบ 20 มิล นะครับนี่ฮะเป็นแหนบ 20 มิลเลยนะ สวยงามครับ ทรงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับรถก็จะสูงนิดหน่อยนะฮะ ขับรถเบาก็จะไม่กระด้างจนเกินไปครับ เปิดช่วงเด้งให้นะฮะ ปล่อยรถลงมาแล้วก็อยู่ทรงนี้ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะฮะก็ติดต่อมาที่อู่ปาริชาติเพลาลอยได้นะครับอู่ปาริชาติเพลาลอยนะฮะพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ รถจะอยู่ทรงนี้ครับ รถเขาก็จะท้ายลอยนิดนึงนะครับซึ่งรถตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ท้ายต่ำเนี่ยนะฮะก็ ทำให้ได้ไม่ยากหรอกเพียงแต่ล้อเนี่ยถ้าถ่างขึ้นมาแล้วเนี่ยล้อขึ้นไปมากไม่ได้ล้อจะติดซุ้มนะฮะเห็นไหมฮะ ดังนั้นล้อเนี่ยนะฮะถ้าผมแนะนำนะเพื่อนๆหลายๆคนที่เลือกล้อพยายามอย่าเลือกล้อถ่างนะครับถ้าล้อไม่ถ่างเนี่ยสามารถที่จะมุดเข้าไปในซุ้มได้เนี่ยนะฮะ ช่วงรับน้ำหนักเราก็จะได้มากขึ้นอีกนะครับดังนั้นถ้าเราเลือกล้อถ่างปุ๊บเนี่ยล้อจะติดซุ้มเนี่ยเราก็จะขึ้นไปไม่ได้เห็นไหมฮะล้อจะขึ้นไปไม่ได้ดังนั้นก็จะมีขีดจำกัดอยู่นะครับ โอเคนะฮะนี่ก็ยกแหนบขึ้นไปบนรถ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับส่งงานครับ